สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบๆกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมาแล้วครับอาจารย์นิรนามครับให้ต่องวดครับงวดวันที่ หนึ่งมีนาหกเจ็ดครับผมเบิ่งไว้ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับงวดที่แล้วเนาะเขาเลขล่างสี่สามครับแต่ว่าเลขบนงวดที่แล้วมีแต่เก้ากับสามหาบ่มี ก็บ่เป็นหยังครับเอาใหม่ครับงวดนี้เฮามาตามกันต่อ เบิ่งไว้เป็นแนวทางนะครับเนาะส่วนตัวเลขสิมักหรือบ่มักอันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนครับ บ่าวหน่องก็มาเป็นตัวกลางให้เนาะครับเนาะเพิ่นให้มาบ่าวหน่องก็มาบอกสู่ฟัง เพิ่นบอกว่า เดือนนี้มันมีหน่อยมื้อ มันมีแค่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้ามื้อนึงเพิ่นว่าจังซี่นะ เอาไปก่อนเลยเพิ่นว่าเดี๋ยวขันรอ เดี๋ยวมันก็สินานเพิ่นว่าจังซี่นะแต่ว่าเพิ่นให้มา เลขตัวนี้ เหมือนกับเพิ่น ให้มาแล้วรอบรอบหนึ่ง เป็นตารางตัวเดียวกัน ที่เพิ่น ให้มาแล้วมันออกไปแล้วรอบหนึ่งแต่ว่างวดนี้ เพิ่นสลับตำแหน่งเพิ่นว่า เพิ่นสลับตำแหน่ง จำได้บ่ครับงวดที่นั้นงวดนั้นมันออกห้าสี่สี่ งวดนั้นมันออกห้าสี่สี่เลขเบิ้ล พอเราว่างวดนี้ ย่านเบิ้ลอีกอยู่ แต่ว่าสิเป็น เบิ้ลหน้า หรือเบิ้ลหลังหรือสิเป็นหาม อันนี้ก็ ยากที่จะเดา เพิ่นบอกได้ยากที่จะเดา แต่อีหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิด แต่เพิ่นบอกว่า อย่าถิ่มเลขเก่าเด้อเพิ่นว่า อย่าถิ่มเลขเก่า เลขเก่าหมายถึง สามเก้าห้า อย่าถิ่มเลขเก่าเพิ่นว่าสิ อย่าถิ่มเลขเก่าสามเก้าห้า อย่าถิ่มเด็ดขาดเพิ่นว่า บ่แน่มันอาจสิกลับมา อีกก็ได้ เพิ่นบอกจังซี่ บ่แน่มันอาจสิกลับมาอีกก็ได้ อิหยังก็เกิดขึ้นได้เบิดแต่ว่าเลขเบิ้ล ก็ไว้ใจบ่ได้คือกันเพิ่นว่าเลขเบิ้ลก็ไว้ใจบ่ได้ แต่ว่าเพิ่นย้านเบิ้ลละหลายกว่าเพิ่นว่าจังซี่นะ แต่ว่าผู้ใด ก็ซื้อติดๆไว้แน่ก็ได้เลขเก่าไอ้สามเก้าห้านะ ลองเบิ่งเด้อเพิ่นว่าลองเบิ่งซื้อติดๆไว้ พ่อก็ยังมักอยู่พ่อก็ ซื้อไว้แน่แล้วล่ะเพิ่นว่าสิตัวเก่าสามเก้าห้าแต่ว่าเลขเบิ้ลที่เพิ่นย้านที่สุด ก็คือ สี่สี่ หกหก เก้าเก้าแล้วก็แปดแปดครับ เลขเบิ้ลที่พอเรา เราย้าน มาแท้ เราก็ว่าเด้ย้านมาแท้แล้วเราว่าสี่สี่หกหกแปดแปดเก้าเก้านี่คือเลขเบิ้ลที่พอเรา มักครับแล้วเพิ่นว่า แต่ว่าเพิ่นสิบ่เขียนใส่ตารางให้เด้ เลขเบิ้ลเพิ่นสิบ่เขียนใส่ตารางให้เด้อ ให้มาเบิ่งเอาทางนอกเพิ่นว่าสินะเลขเบิ้ลให้แล้วก็มาจับเอา จับคู่เอาแล้ววะ จับคู่เอาในในในตารางล่ะแต่ว่าในในในช่องนั้นเพิ่นยังยืนพื้นเก่าก็คือ ซีซีนะครับเด้อ เอาบ่าวหน่องขึ้นตารางให้แล้วเบิ่งไปนำก็ฟังบ่าวหน่องไปนำเนาะ ตารางเก่าเพิ่นขึ้นไว้ให้ ซีซีครับตรงกลางครับ เพิ่นว่าเพิ่นมัก มักอยู่ยังมักอยู่เลขชุดนี้ ซีซีครับ แล้วก็ด้านบนเพิ่นเขียนสาม เจ็ด แปด เนาะ ด้านล่างเขียน ห้า หก หนึ่งครับ ห้าหกหนึ่ง แต่ว่าระวังหกกับเก้าเพิ่นว่าให้ระวังหกกับเก้าเพิ่นว่าจังซี่นะ หกอาจสิกลับเป็นเก้าก็ได้งวดนี้ หรืออาจสิบ่มีเก้าอาจสิมีหกมาแทนก็ได้ เพิ่นบอกจังซี่ ลองเบิ่งนะครับเด้อลองพิจารณาเบิ่งงวดวันที่ หนึ่งมีนาหกเจ็ดครับผม เบิ่งไว้ เลขก็งามเด้เพิ่นว่า บ่หาม กับเบิ้ล เพิ่นบอกแค่นี้ บ่หามกับเบิ้ลละเลขงวดนี้แล้วก็ สี่สี่หกหกแปดแปดเก้าเก้า ลองมาจับคู่เบิ่งเพิ่นว่าลองเอามาจับคู่ในเลขตารางเบิ่ง เพิ่นว่าจังซี่นะ ลองจับเบิ่งจับเจ็ด เจ็ดแปดเจ็ด หรือแปดห้าแปด จังซี่นะเราว่าให้ลองเบิ่งหรือว่าสามสี่สาม สามสี่สี่ หกสี่สี่จังซี่ ลองเบิ่งหรือสิเป็น เก้าเก้าหก เก้าเก้าห้าจังซี่นะ ลองมันครับเด้อลองพิจารณาเบิ่งงวดวันที่หนึ่งมีนา หกเจ็ดครับผม เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางเนาะ หลายคนก็บอกว่า อันอยากให้บ่าวหน่องไปตามความฝันอ่ะบ่าวหน่องก็ตามความฝันคือเก่าล่ะครับ ตามความฝันให้คือเก่าเดี๋ยวบ่าวหน่องได้ตัวใดเดี๋ยวบ่าวหน่องสิฟ้าวเอามาเว้าสู่ฟังเนาะครับเนาะ แล้วก็มีคนให้ฝันมาอยู่เลขก็งามอยู่ เดี๋ยวสิเว้าลงช่องแล้วก็ฟ้าวเอามาเว้าให้ทุกคนได้ฟังกันเนาะครับเนาะหลายคนก็ถามมาบ่าวหน่องซื้อเลขตัวใดบ่าวหน่องก็ซื้อไว้แล้วล่ะหกหก แปดหกเนาะที่บ่าวหน่องซื้อไว้เด้ ตอนนี้นะที่บ่าวหน่องซื้อไว้ก็คือหกหกกับแปดหก ก็ลองเบิ่งเพื่อเฮาได้รับโชคไปนำกันเนาะครับเนาะจังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเลขบ่าวหน่องถ้ามักก็ซื้อไว้ ถ้าบ่มักก็ผ่านได้ครับเพราะว่า มักไผมักมัน แนวทางบ่าวหน่องก็วางไว้ให้ ก็ลองพิจารณาเบิ่งเพื่อเฮามีโชคไปนำกันอีกงวดนี้ อาจารย์แล้วก็ฝากมาบอกอยู่บอกว่า อัน ถ้านี่ก็จุด มือมือมือก้อนสิหวยออกเพิ่นว่าจังซี่นะ ให้จุดธูป สามสิบหกดอกหรือสิบหกดอกกลางแจ้งน้ำแก้วหนึ่ง ดอกไม้สามคู่ แล้วก็เงินเก้าบาท ปักธูปกลางแจ้งครับ เพื่อหยังเพื่อจะเฮาขอขมาพระแม่ธรณีครับ ขอขมาพระแม่ธรณีบางทีเฮาอาจจะล่วงเกินเพิ่นโดยที่เฮาบ่ได้ตั้งใจหรือเฮาตั้งใจจังซี่นะแล้วก็ขอเปิดประตูโชคเปิดประตูอันโชคลาภอันซี่ละประมาณนี้ลองครับเด้อลองคันผู้ใดกล่าวบ่เป็นก็ลองลอง search เบิ่งในเน็ตก็ได้ลอง search เบิ่งในเน็ตคำกล่าวแต่ว่าบ่าวหน่องก็เว้าบ่ยากเด้บ่าวหน่องก็เว้าเอาเว้าเอาที่เรื่องที่มันดีนั่นล่ะสำหรับบ่าวหน่องเด้บ่าวหน่องก็เว้าเอาเฉพาะเรื่องที่มันดีนั่นล่ะแต่ว่าก็อย่ามันก็เป็นความเชื่อนะครับเนาะมันเป็นความเชื่อลองเบิ่งเฮ็ดเบิ่งก็บ่เสียหายนะครับเนาะก็ลองนะครับเด้ออ่ะเลขอาจารย์นิรนามก็ขึ้นให้เบิ่งแล้วระวังเลขตองครับโอ้ระวังเลขเบิ้ลสี่สี่หกหกแปดแปดแล้วก็เก้าเก้าครับงวดนี้บ่แน่ครับอาจสิเบิ้ลล่างหรือเบิ้ลบนอีกก็ได้อีหยังก็เกิดขึ้นได้เบิดครับเพราะว่าเลขเราว่ามันเป็นเลขวันศุกร์นำเพิ่นว่าจังซี่นะเลขวันศุกร์วันเสาร์นี่มันมักเบิ้ลเราว่าแต่ก็บ่แน่ครับลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อจังใดก็คอยติดตามช่องบ่าวหน่องไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็จะมีทั้งคนเว้าคลิปให้แล้วก็บ่าวหน่องไปนั่งเว้ากับชาวบ้านให้เพิ่นมานั่งเว้าสู่ฟังก็เหลือหลายคนอยู่ครับน้องดาจังซี่น้องนัดจังซี่น้องลาหรือว่าแม่วาดแม่สีแม่นงแม่หยังสิหลายๆคนที่เพิ่นฝันดีแล้วก็พ่อทุยนะครับเนาะหลายคนครับที่เพิ่นฝันดีแล้วเพิ่นได้โชคงวดว่าหันเดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิไปตามความฝันแล้วก็เอามาบอกสู่ฟังนะครับเนาะจังไดงวดนี้ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีคิดสิ่งไหนก็ให้สมหวังดังปรารถนามีเงินใส่ใจบ่ขาดมือเฮ็ดอิหยังก็ให้เจริญรุ่งเรืองขอบุญบารมีหลวงปู่สวงนะครับเนาะแล้วก็หลวงปู่หมุนเลขหลวงปู่หมุนบ่าวหน่องก็ลงให้แล้วผู้ใดมักก็ซื้อเอาผู้ใดบ่มักก็ผ่านได้นะครับเนาะจังใดก็ขอให้ทุกคนรับโชคใหญ่ไปด้วยกันจับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ